ได้เวลาขึ้นเรือกันแล้วจ้าพี่น้องอันนั้นเป็นเรือเนาะค่ะเนาะเรือที่นางจะไปมีชื่อว่า Bergenfjord เนาะค่ะเนาะเป็นเรือสมัยแต่กี้นี่เป็นเรือของประเทศนอร์เวย์ค่ะแต่ว่าแต่ว่าอ่าเดี๋ยวนี้เป็นเรือของเดนมาร์กแล้วนะคะเนาะเพราะว่าเดนมาร์กเขาซื้อต่อไปเนาะค่ะได้เวลาขึ้นเรือแล้วอันนั้นส่วนรถรถคันใหญ่ๆสีแดงนั่นเป็นรถที่เพิ่งออกมาจากเรือ <coughs> เขาขนอะไรก็ไม่รู้พี่น้องคะน่ะเป็นท่อใหญ่ๆเลยต้องจะต้องมีรถนำขบวนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าขนของยาวใหญ่แล้วก็ยาวทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้องอ่าเห็นบ่เป็นท่ออะไรก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> เพิ่งลงมาจากเรือเนาะค่ะเรือลำนี้ที่ขับมาจอดเทียบท่าที่บาร์เกนก็จะมีเวลาอยู่สามชั่วโมงพอขับมาจอดปุ๊บคนที่เดินทางมากับเรือกับรถโดยสารรถคงส่งสินค้ามากับเรือพอขับมาจอดก็จะขับออกเนาะค่ะเนาะขับออกแล้วก็รอบต่อไปก็จะเป็นรอบคนที่จะเดินทางไปเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะโอ้ยเรืออย่างใหญ่เลยพี่น้องคะเห็นไหมนี่เป็นรอบที่สี่แล้วนะคะเนาะที่นั่งมาก็ตื่นเต้นทุกรอบค่ะพี่น้องตื่นเต้นทั้งตื่นเต้นทั้งเสียวทุกรอบนั่นล่ะ <laughs> เรือก็จะไปขึ้นจะไปขึ้นหลังเรือเนาะค่ะรถก็จะไปขึ้นหลังเรือไม่ว่าจะเป็นรถสินค้ารถผู้โดยสารเนาะค่ะเนาะจะเอารถขึ้นไปจอดอยู่โซนด้านล่างของเรือค่ะนี่เห็นไหมอีนางจะต้องปิดเสียงเนาะค่ะเพราะว่าในรถพ่อใหญ่น่ะเปิดเพลงให้เราฟังเพลงไปพี่น้องค่ะอีนางก็ปิดเสียงแล้วก็พากย์เอาบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะรถบ่ค่อยหลายดอกค่ะนักท่องเที่ยวรอบนี้บ่ค่อยหลายดอกค่ะเพราะว่ามันบ่แม่นหน้าท่องเที่ยวพี่น้องอืมคนที่มาไปเที่ยวกันรอบนี้นี่ส่วนมากก็จะได้ตั๋วฟรีกัน <laughs> นี่จ้าใต้ท้องเรือสามช่องสามช่องด้านที่มีลูกศรนั่นจะเป็นพื้นที่สำหรับรถส่งสินค้าเนาะพี่น้องเนาะรถใหญ่ๆรถหกล้อรถสิบล้อน่ะค่ะส่งสินค้าส่วนรถผู้โดยสารที่เอารถไปนำต้องจ่ายค่ารถทุกทุกคันเด้อพี่น้องเด้อแปดร้อยโครนค่ะแปด แปดร้อยโครนสำหรับรถที่เอารถขึ้นเรือไปนำก็จะขับมาจอดบนชั้นห้าเนาะค่ะเนาะรถที่นางขับมานี่ที่พ่อใหญ่กับอีนางขับมาจอดนี่บนเป็นอ่าชั้นห้าเนาะค่ะก็จะวนรถไปจอดตามลูกศรที่เขาบอกเนาะค่ะนี่จ้าจอดเรียงกันเลยพี่น้องคะพอจอดรถเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ขนสัมภาระของเราที่จะเอาขึ้นไปเทิงห้องนำเอาลงมาแล้วก็ไปหาห้องพักกันค่ะ
Ta bilde hvis du vil.
Ja, jeg kan.
Gå åtta. ขึ้นไปชั้นแปด
Lage litt plass.
ไปหาห้องพัก
Nå finne ut hvor vi er.
เข้ามาในเรือแล้วพี่น้อง ไปหาห้องพักกัน
Helt bak.
หึ
Helt bak.
Gå her ได้เลยสินะ
Må se hva det står da.
ห้องพักเขาจะให้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ ห้องแปดศูนย์แปดไอแปดสองศูนย์เจ็ด แปดสองศูนย์เจ็ดพี่น้อง ไปหาหมองนี่เนี่ยเขาจะมี เขาจะมีให้ อันนี้มันแปดสาม อันนี้มันเริ่มแปดสาม แปด แปดสองศูนย์เจ็ดมาอยู่ไหนล่ะ เราจะมาเบิ่งตารางตรงนี้ Åtta to null sju
Der.
Hvor er vi nå
Der.
จ้า
Bort der vi.
เนี่ยเราอยู่ด้านหลังเราต้องย่างไปด้านหน้า
Gå en frem der, og
แปดสอง
så
ศูนย์เจ็ด ตันตันตัน
Hvor var det åttito var henne?
ตัน
Åttito null sju. Der. Nei.
Der Ja, der
Så kom vi gå.
ห้องเยอะมาก ชั้นแปด
Her, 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 her. Gå helt frem der.
เนี่ย ไป
Sjekk
ไปตามหาห้องพักห้องมีเป็นพันๆห้องสำหรับห้องพักฟรี อยู่ชั้นแปด ไปตามทาง ไปเรื่อยๆ
Hva faen er dette for noe?
ฮะ
Der er mye der i faen. Jeg bare kunne komme
อ่ะ
Vi kunne gå her.
หลงแล้วบัดทีนี้ แปดสองศูนย์เจ็ด
Helvete, kom seg nå, da?
ห้องบ่พอแปดสองศูนย์เจ็ดซุ้มนี้ก็จะเป็นห้องนอนแบบห้องนอนธรรมดา ห้องหนึ่งนอนได้สี่คน มีห้องน้ำในตัว ขึ้นมาถึงเรือปุ๊บจอดรถปั๊บหาห้องพัก หาให้เจอแปดสองศูนย์เจ็ดดูฮะใช่ฮะ Der, vi går, går videre.
Hvor hen er det?
Ja. Åtte null to til åtte to sju. ไปเรื่อยๆ จะเจอละ จะเจอละ โอ้ยห้องเยอะมากพี่น้อง นี่ชั้นแปดได้เนี่ย ที่สุดก็เจอแล้วจ้า เข้าไปเลยเข้าไปเลย
Sånn.
ฮะ
Ikke disse mer nå.
ให้เบิ่งสักหน่อยหนึ่งนี่เข้าประตูเข้ามาจะมีที่แขวน มีโต๊ะข้างนี่หน่อยหนึ่งแล้วก็ห้องน้ำเปิดไฟยังไงวะ นี่ไง นี่ห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องส้วม เป็นโซฟานั่งเอาลงมานั่นนอน แล้วก็เตียงชั้นบนอยู่เทิงดาดฟ้าก็เอาลงมาได้สองฝั่ง นอนได้สี่คน นี่เลิศอยู่นะนี่ มีแก้วให้ ที่อาบน้ำมีที่อาบน้ำให้ มีที่ล้างมือโหน่ารักมากเลยพี่น้อง มีนู่นกระดาษเช็ดชู่ถุงขยะส้วมก็สะอาด ผู้ใดที่มาเที่ยวเรือนะคะมองกดน้ำให้พอได้อนี่อยู่ตรงนี้ <laughs> เลิศนะสำหรับห้องพักฟรี สุดยอดเลย
Fire sengsluer. To senger i tak.
อืมเป็นห้องพักห้องพักฟรีสำหรับคนที่ซื้อตั๋วขึ้นมาเนาะค่ะเนาะเป็นห้องพักธรรมดานอนได้สี่คน นี่เห็นไหมอีนางกับพ่อใหญ่ได้ตั๋วฟรีก็บ่ต้องเสียหยังค่ะ ค่าตั๋วก็บ่ได้เสีย ค่าห้องก็บ่ได้เสีย ฟรีเบิด เสียแต่ค่าอาหารมื้อค่ำแล้วก็เครื่องดื่มนิดๆหน่อยๆข้างนอก แล้วก็ชั้นเจ็ดมันมันจะมันจะอยู่ชั้นเจ็ดอยู่ชั้นเจ็ดเนาะค่ะเนาะว่าจะเป็นห้องอาหารโรงอาหารบาร์ร้านเหล้าอีหยังอยู่ชั้นเจ็ดหมดเลย ชั้นแปดก็จะเป็นห้องพัก จะมีถึงจักชั้นด้วยเนี่ยอีนางจำบ่ได้มีสิบชั้นสิบสองชั้นในเรือเนาะค่ะเนาะนี่จ้าเอามาให้เบิ่งบรรยากาศในเรืออีนางก็มาฮอดห้องแล้วเดี๋ยวอีนางสิอาบน้ำพ่อใหญ่บอกว่าอันเดี๋ยวเฮาสิออกไปข้างนอก ไปนั่งดื่มจักหน่อยไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกจักหน่อยนึงแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเรือออกกลางทะเลมาเฮาสิมองเฮาสิมองอีหยังบ่เห็นเลยแล้วบัดทีนี้เฮาถึงค่อยมาอาบน้ำตอนนั้นเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นห้องพักน้อยๆบ่มีหน้าตรงบ่มีหน้าต่างแต่ถ้าเกิดว่าเป็นห้องสูทที่เฮาจ่ายเงินเพิ่มต่างหากก็จะเป็นห้องห้องแบบห้องใหญ่เลย ห้องใหญ่มีเตียงใหญ่ๆมีห้องอาบน้ำใหญ่ๆอันนั้นก็จะจ่ายเพิ่มราคาอยู่ที่ประมาณอ่าหนึ่งพันหนึ่งพันโครนขึ้นไปเนาะค่ะเนาะอันนั้นก็จะมีหน้าต่างใหญ่ๆมองเห็นน้ำทะเล แต่ว่ารอบนี้อีนางก็พ่อใหญ่บ่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะเอามาให้เบิ่งจ้า